สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PODCAST ของเรา วันนี้ผมอยากชวนคุณมองสงครามรัสเซียยูเครนผ่านเลนส์ที่แตกต่างออกไปเพราะบ่อยครั้งสิ่งที่เปลี่ยนทิศทางของสงครามไม่ใช่ภาพการระเบิด ในวินาทีแรกแต่คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น และวิธีที่ผู้มีอำนาจพยายามควบคุมความหมายของเหตุการณ์ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ในช่วงเวลานี้ยูเครนได้ดำเนินปฏิบัติการโจมตีระยะไกลแบบประสานหลายจุดลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียเป้าหมาย ไม่ใช่เพียงจุดยุทธศาสตร์ทั่วไป แต่รวมถึงโรงกลั่นน้ำมันโรงงานเคมีที่มีความเชื่อมโยงกับการผลิตวัตถุระเบิดและโครงสร้างพื้นฐานนอกชายฝั่ง ซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อระบบโลจิสติกส์ของสงครามความเสียหายทางกายภาพสามารถประเมินเป็นตัวเลขได้แต่แรงสะเทือนทางการเมือง และจิตวิทยาที่ตามมากลับขยายตัวไกลกว่าขอบเขตของสถานที่ที่ถูกโจมตีหลายเท่า ในมอสโกปฏิกิริยาเกิดขึ้นแทบจะทันทีกลไกของรัฐ ต้องขยับอย่างเร่งด่วน เจ้าหน้าที่ระดับสูง ต้องชั่งน้ำหนักว่าควรยอมรับความเปราะบางมากเพียงใด ต่อสาธารณสื่อของรัฐปรับโทนเป็นการรายงานเชิงฉุกเฉิน พร้อมกันทั้งระบบส่งสัญญาณว่าความมั่นใจที่เคยถูกนำเสนออย่างต่อเนื่องกำลังเผชิญกับบททดสอบที่ไม่คาดคิดนี่ไม่ใช่การสื่อสารตามปกติแต่คือ การบริหารวิกฤตในเวลาจริงระหว่างการรักษาภาพลักษณ์ของการควบคุมกับแรงกดดัน จากข้อเท็จจริงที่ไม่อาจปกปิดได้ สำหรับเครมลินสิ่งที่น่ากังวลไม่ใช่เพียงสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง ที่ถูกโจมตีแต่คือคำถามที่เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงันโรงงานที่เคยถูกมองว่าปลอดภัยเหตุใด จึงถูกเข้าถึงได้ระบบป้องกัน ที่เคยถูกอธิบายว่าแน่นหนาทำงานได้จริงเพียงใด และใครคือผู้รับประกันว่าพื้นที่ภายในยังอยู่ภายใต้การควบคุมอย่างสมบูรณ์คำถามเหล่านี้บ่อนกัดความเชื่อมั่นได้รวดเร็ว กว่าความเสียหายทางวัตถุใดๆ ในสถานการณ์เช่นนี้ทางเลือกของผู้นำมีจำกัดการนิ่งเงียบยิ่ง กระตุ้นการคาดเดา การยอมรับมากเกินไปยิ่งเปิดช่องให้ความไม่แน่นอนขยายตัว ดังนั้นวิธีที่เร็วที่สุดคือการจัดกรอบเรื่องเล่าใหม่ เปลี่ยนจุดสนใจจากคำถามภายในไปสู่ภัยคุกคาม จากภายนอก และนี่คือจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ที่สำคัญที่สุด ในช่วงนี้ไม่ใช่การปะทะกันของอาวุธแต่คือการปะทะกันของคำอธิบายว่าใครจะเป็นผู้กำหนดความหมายของสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น หลังจากแรงสั่นสะเทือนแรกผ่านไปสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาในมอสโกไม่ใช่การชี้แจงเชิงเทคนิคแต่คือการกำหนดกรอบเรื่องเล่าใหม่อย่างรวดเร็วเสียงจากเครมลินเริ่มชัดเจนขึ้นไม่เพียงกล่าวโทษยูเครนเท่านั้นแต่ขยายเป้าไปยังสหรัฐอเมริกาโดยอ้างว่าการโจมตีเชิงลึกเหล่านี้ไม่อาจเกิดขึ้นได้หากปราศจากการจัดการหรือการสนับสนุนโดยตรงจากวอชิงตัน การกล่าวหาเช่นนี้ไม่ได้เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบหากเป็นการคำนวณเชิงการเมืองอย่างรอบคอบการยกระดับศัตรูจากยูเครนไปสู่สหรัฐช่วยเปลี่ยนภาพของเหตุการณ์จากความล้มเหลวด้านการป้องกันภายในประเทศไปสู่การเผชิญหน้ากับมหาอำนาจระดับโลกศัตรูที่ใหญ่ขึ้นช่วยอธิบายความเสียหายได้ง่ายขึ้นและลดแรงกดดันต่อคำถามที่ไม่พึงประสงค์ภายในระบบ ในเชิงกฎหมายและการรับรู้การกล่าวว่าสหรัฐมีส่วนร่วมโดยตรงยังเป็นความพยายามผลักดันแนวคิดว่ารัสเซียกำลังเผชิญกับการทำสงครามโดยพฤตินัยไม่ใช่เพียงการสนับสนุนทางอ้อมนี่คือการจัดวางกรอบใหม่ ที่มีเป้าหมายทั้งต่อเวทีระหว่างประเทศและต่อสาธารณชนภายในประเทศเดียวกันหากผู้ฟังเชื่อว่านี่คือการรุกรานจากอเมริกาความพ่ายแพ้ก็สามารถถูกแปรเปลี่ยนเป็นความโกรธและความโกรธสามารถถูกใช้เป็นพลังทางการเมืองได้ อีกด้านหนึ่งการปฏิเสธว่าคียอฟมีศักยภาพดำเนินปฏิบัติการเช่นนี้ด้วยตนเองเป็นการหลีกเลี่ยงการยอมรับความจริงที่อึดอัดนั่นคือความสามารถทางเทคโนโลยี และการปฏิบัติการของยูเครนได้พัฒนาไปไกลกว่าที่มอสโกยอมรับอย่างเป็นทางการการโยนความรับผิดไปยังวอชิงตันจึงเป็นทางออกที่สะดวกกว่าทั้งลดทอนภาพลักษณ์ของคู่ต่อสู้โดยตรงและหลีกเลี่ยงการยอมรับรอยรั่วในระบบป้องกันของตนเอง สหรัฐอเมริกาถูกเลือกเป็นเป้าหมายด้วยเหตุผลที่ชัดเจนพอสมควร มันเป็นศัตรูที่ทรงพลังพอจะทำให้ความล้มเหลวของรัสเซียดูสมเหตุสมผลอยู่ไกลพอที่จะทำให้การตอบโต้ดูเป็นเรื่องการป้องกันตัวและมีน้ำหนักทางการเมืองภายในประเทศมากพอจะกระตุ้นความกลัวความไม่พอใจและความเป็นปึกแผ่นในช่วงเวลาที่ผลกระทบของสงครามเริ่มเข้าใกล้ชีวิตประจำวันของประชาชนมากขึ้น สิ่งที่ทำให้การโจมตีระยะลึกล่าสุดสร้างแรงสะเทือนมากกว่าครั้งก่อนๆไม่ได้อยู่ที่จำนวนเป้าหมายหากแต่อยู่ที่ลักษณะของเป้าหมายเหล่านั้นโรงกลั่นน้ำมันโรงงานเคมีและโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานที่ถูกโจมตีไม่ใช่พื้นที่แนวหน้าไม่ใช่เขตพิพาทโดยตรงแต่เป็นสถานที่ซึ่งตลอดหลายปีถูกนำเสนอว่าอยู่ไกลจากสนามรบและได้รับการปกป้องโดยทั้งระยะทางและระบบป้องกันหลายชั้น เมื่อสถานที่เหล่านี้ถูกเข้าถึงได้จริงสมมติฐานพื้นฐานของความปลอดภัยก็เริ่มสั่นคลอนความเชื่อที่ว่าภูมิศาสตร์สามารถทำหน้าที่เป็นกรอบป้องกันได้ถูกตั้งคำถามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับสังคมรัสเซียนี่ไม่ใช่เพียงข่าวการโจมตีแต่เป็นสัญญาณว่าความรุนแรงของสงครามกำลังเคลื่อนตัวเข้าใกล้มากกว่าที่เคยรับรู้มาก่อน ภายในเครมลินคำถามเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผู้นำไม่ต้องการเผชิญโดยตรงระบบป้องกัน ที่ถูกอธิบายว่าแน่นหนาเหตุใดจึงไม่สามารถหยุดยั้งได้ความรับผิดชอบอยู่ที่ใครและการรับประกันความปลอดภัยที่เคยให้ไว้กับประชาชนยังมีน้ำหนักเพียงใดคำถามเหล่านี้ไม่ได้ต้องการคำตอบในทันทีแต่การมีอยู่ของมันเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอที่จะบ่อนกัดความมั่นใจในระยะยาว แทนที่จะตอบคำถามเหล่านี้อย่างตรงไปตรงมามอสโกเลือกขยายกรอบของเรื่องราวออกไปสู่ระดับที่กว้างกว่าการโจมตีถูกอธิบายว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเผชิญหน้ากับตะวันตกไม่ใช่ผลสะท้อนของช่องโหว่ภายในประเทศวิธีการนี้ช่วยลดแรงกดดันจากการตรวจสอบภายในและเปลี่ยนความสนใจของสาธารณชนไปยังภัยคุกคามภายนอกที่จับต้องได้ง่ายกว่า อย่างไรก็ตามการขยายกรอบเช่นนี้ก็มีต้นทุนเช่นกันเพราะยิ่งการโจมตีเกิดขึ้นลึก และประสบความสำเร็จมากเท่าใดเส้นแบ่งระหว่างสนามรบกับชีวิตประจำวันก็ยิ่งเลือนรางมากขึ้นเท่านั้นสำหรับประชาชนทั่วไปคำอธิบายเรื่องศัตรูภายนอกอาจช่วยปลอบใจได้ชั่วคราวแต่ภาพของสถานที่ที่เคยถูกมองว่าปลอดภัยกลับกลายเป็นเป้าหมายย่อมทิ้งรอยคำถามที่ยากจะลบเลือน จากมุมมองของผู้สื่อข่าวสนามสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นไม่ใช่เพียงความเสียหายเชิงกายภาพแต่คือรอยร้าวในภาพลักษณ์ของความควบคุมและความไม่อาจแตะต้องได้รอยร้าวที่อาจไม่ทำให้ระบบพังทลายในทันทีแต่ค่อยๆขยายตัวทุกครั้งที่มีการโจมตีลึกครั้งใหม่และทุกครั้งที่คำอธิบายไม่อาจปิดช่องว่างระหว่างคำกล่าวอ้างกับความเป็นจริงได้อย่างสนิทสนม ท่ามกลางการกล่าวหาที่ทวีความรุนแรงจากมอสโกปฏิกิริยาของวอชิงตันกลับแตกต่างอย่างชัดเจนสหรัฐอเมริกาไม่ได้ตอบโต้ด้วยถ้อยคำแข็งกร้าวไม่ยกระดับวาทกรรมและไม่เปิดพื้นที่ให้เกิดการเผชิญหน้าทางวาจาที่เครมลินพยายามสร้างขึ้นตรงกันข้ามเสียงจากฝ่ายบริหารถูกควบคุมอย่างรอบคอบสม่ำเสมอ และตั้งอยู่บนหลักการเดิมที่ถูกย้ำซ้ำอย่างตั้งใจ การยืนยันสิทธิของยูเครนในการป้องกันตนเองและการปฏิเสธข้อกล่าวหาว่าสหรัฐเป็นผู้บงการโดยตรงไม่ใช่เพียงการชี้แจงเชิงการทูตแต่เป็นการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์วอชิงตันเลือกใช้ความนิ่งเป็นเครื่องส่งสารความนิ่งที่มีน้ำหนักเพราะมันตัดโอกาสที่รัสเซียจะใช้ปฏิกิริยารุนแรงของฝ่ายตรงข้ามมาเป็นหลักฐานสนับสนุนเรื่องเล่าของตนเอง ในบริบทนี้การยับยั้งไม่ได้หมายถึงการถอยแต่คือการกำหนดขอบเขตอย่างชัดเจนปฏิกิริยาที่ร้อนแรงเกินไปจะมอบภาพที่เครมลินต้องการว่าการโจมตีเหล่านี้คือการเผชิญหน้าระหว่างมหาอำนาจขณะที่ถ้อยคำที่คลุมเครือเกินไปจะถูกตีความว่าเป็นความอ่อนแอวอชิงตันจึงเลือกเส้นทางที่แคบและยากกว่าคือการยืนหยัด ในหลักการโดยไม่เพิ่มเชื้อไฟให้กับสถานการณ์ จากมุมมองของนักข่าวสนามสิ่งที่น่าสังเกตคือความสม่ำเสมอของท่าทีอเมริกันความสม่ำเสมอนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นความพยายามบังคับให้มอสโกเพชินกับเรื่องเล่าที่ตนเองสร้างขึ้นหากรัสเซียยืนกรานว่าสหรัฐมีส่วนร่วมโดยตรงนั่นย่อมเรียกร้องการกระทำที่สอดคล้องกับคำกล่าวหาซึ่งเป็นสิ่งที่มีต้นทุนสูงอย่างยิ่ง เหตุการณ์นี้จึงมีความหมายมากกว่าการโต้เถียงทางวาจามันบีบให้ช่วงเวลาการตัดสินใจแคบลงทำให้ถ้อยคำมีน้ำหนักมากขึ้นและเพิ่มความเสี่ยงที่วาทกรรมจะถูกตีความว่าเป็นการเตรียมการเชิงปฏิบัติการนิ่งของวอชิงตัน จึงไม่ใช่การหลีกเลี่ยงความเสี่ยงแต่เป็นความพยายามชะลอจังหวะของวิกฤต ในสภาพแวดล้อมที่ทุกคำพูดอาจถูกขยายความเกินความตั้งใจ ในขณะที่เครมลินพยายามเร่งจังหวะผ่านการกล่าวหาวอชิงตันพยายามชะลอมันผ่านความคงเส้นคงวานี่คือการปะทะกันของแนวทางไม่ใช่ด้วยอาวุธแต่ด้วยการควบคุมเวลาการควบคุมความหมายและการกำหนดว่าขั้นตอนต่อไปของวิกฤตจะถูกขับเคลื่อนด้วยแรงกดดันหรือด้วยการคำนวณอย่างมีสติ เมื่อมอสโกเลือกยกระดับการกล่าวหาว่าสหรัฐอเมริกามีส่วนร่วมโดยพฤตินัยในการโจมตีเชิงลึกของยูเครนสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงการแสดงความไม่พอใจ หากคือการก้าวเข้าสู่พื้นที่อันตรายของวาทกรรมที่ผูกมัดผู้พูดเองคำกล่าวอ้างเช่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงถ้อยคำทางการเมืองแต่เป็นการสร้างกรอบความคาดหวังใหม่ว่าจะต้องมีการตอบสนองที่สอดคล้องกับระดับของข้อกล่าวหา ในทางปฏิบัติการประกาศว่าสหรัฐกำลังทำสงครามกับรัสเซียย่อมสร้างแรงกดดันให้เครมลิน ต้องแสดงให้เห็นว่าคำพูดนั้นมีน้ำหนัก หากไม่มีการกระทำตามมาคำประกาศจะค่อยๆสูญเสียความน่าเชื่อถือแต่ หากมีการกระทำจริงต้นทุนก็จะสูงอย่างยิ่ง ทั้งในเชิงทหารการเมือง และความเสี่ยงของการขยายความขัดแย้งเกินการควบคุมนี่คือกับดักที่วาทกรรมสามารถสร้างขึ้นได้กับผู้ที่ใช้มันอย่างต่อเนื่อง สำหรับผู้นำรัสเซียทางเลือกจึงไม่ง่ายการถอยกลับจากถ้อยคำที่แข็งกร้าวอาจถูกมองว่าเป็นความอ่อนแอขณะที่การเดินหน้าตามคำขู่ก็อาจนำไปสู่การเผชิญหน้าที่ไม่พึงประสงค์กับมหาอำนาจอื่นๆ พื้นที่สำหรับการลดระดับความตึงเครียดอย่างเงียบๆซึ่งเคยเป็นทางเลือกในอดีตถูกบีบให้แคบลงเรื่อยๆเมื่อถ้อยคำถูกบันทึกและเผยแพร่ต่อสาธารณะ จากมุมมองของสนามข่าวสิ่งที่น่าจับตาคือความไม่สมดุลระหว่างคำพูดกับการกระทำยิ่งวาทกรรมรุนแรงขึ้นเท่าใดความเงียบในเชิงปฏิบัติก็ยิ่งถูกขยายให้เห็นชัดขึ้นเท่านั้นช่องว่างนี้ไม่ได้หายไปเองแต่สะสมแรงกดดันในระบบทำให้ทุกถ้อยคำต่อไปต้องแบกรับน้ำหนักมากกว่าเดิมและลดพื้นที่สำหรับความคลุมเครือที่อาจช่วยหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยตรง การยกระดับด้วยวาทกรรมอาจให้ผลลัพธ์ระยะสั้นช่วยระดมความรู้สึกชาตินิยมและเบี่ยงความสนใจจากคำถามภายในแต่ในระยะยาวมันกลับจำกัดความยืดหยุ่นทางยุทธศาสตร์ของผู้ใช้เองเมื่อคำพูดกลายเป็นพันธการนิ่งเฉยก็ถูกตีความว่าเป็นความล้มเหลวและการยับยั้งก็ถูกมองว่าเป็นการถอยนี่คือราคาที่ต้องจ่ายเมื่อวาทกรรมถูกใช้แทนเครื่องมืออื่นๆท้ายที่สุดสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนี้สะท้อนความจริงพื้นฐานของความขัดแย้งระดับสูงว่าคำพูดไม่เคยเป็นกลาง มันสามารถสร้างพื้นที่สำหรับการคำนวณอย่างมีสติหรือปิดประตูทุกบานพร้อมกันและในกรณีของมอสโกการเลือกใช้ถ้อยคำที่แข็งกร้าวอาจกำลังผลักดันตัวเองเข้าสู่สถานการณ์ที่ยากจะถอยกลับได้ง่ายๆโดยไม่สูญเสียอำนาจในการควบคุมเรื่องเล่าที่ตนเองพยายามรักษาไว้ สิ่งที่ทำให้ปฏิบัติการระยะลึกล่าสุดของยูเครนแตกต่างจากช่วงก่อนหน้าไม่ได้อยู่ที่แนวคิดของการโจมตีเข้าไปในดินแดนรัสเซียเพราะสิ่งนั้นเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งแต่คือการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพทั้งในด้านขนาดความพร้อมเพรียงและการคัดเลือกเป้าหมายอย่างมีแบบแผนปฏิบัติการเหล่านี้สะท้อนถึงระดับการวางแผนที่ซับซ้อนขึ้นและความสามารถในการประสานงานที่ไม่อาจมองข้ามได้อีกต่อไป รายงานหลายฉบับชี้ให้เห็นถึงการโจมตีที่เกิดขึ้นเกือบพร้อมกันในหลายภูมิภาคโรงกลั่นน้ำมันในพื้นที่ภาคกลางและตอนเหนือถูกโจมตีจนต้องหยุดการดำเนินงานโรงงานเคมีที่มีบทบาทต่อห่วงโซ่การผลิตวัตถุระเบิดเกิดไฟไหม้และโครงสร้างพื้นฐานนอกชายฝั่งที่เชื่อมโยงกับการขนส่งพลังงานได้รับความเสียหายเป้าหมายเหล่านี้ไม่ได้ถูกเลือกแบบสุ่มหากแต่เชื่อมโยงโดยตรงกับเศรษฐกิจสงครามและระบบส่งกำลังบำรุงของรัสเซีย การโจมตีในลักษณะนี้บ่อนทำลายสมมติฐานที่ยึดถือกันมานานว่าความกว้างใหญ่ของภูมิประเทศสามารถทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันโดยธรรมชาติเมื่อจุดสำคัญที่อยู่ห่างไกลจากแนวหน้าไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไปแผนการป้องกันก็ต้องถูกเขียนใหม่ความมั่นใจในโครงสร้างการควบคุมและการคุ้มครองภายในจึงเริ่มสั่นคลอนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผลกระทบไม่ได้จำกัดอยู่ที่ความเสียหายเชิงกายภาพเพียงอย่างเดียวการหยุดชะงักของโรงกลั่นน้ำมันส่งผลต่อรายได้จากพลังงานการหยุดการผลิตในโรงงานเคมีสะเทือนถึงสายการผลิตยุทโธปกรณ์และความจำเป็นในการปกป้องทรัพย์สินภายในประเทศบังคับให้รัสเซียต้องกระจายทรัพยากรออกจากแนวหน้าการป้องกันภายในจึงกลายเป็นภาระเพิ่มเติมที่ซ้อนทับบนแรงกดดันที่มีอยู่แล้ว จากมุมมองของผู้สื่อข่าวสนามการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดคือผลทางจิตวิทยาเมื่อการโจมตีลึกเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยไม่ก่อให้เกิดการตอบโต้ที่เด็ดขาด ในระดับเดียวกันมันส่งสัญญาณว่าขีดจำกัดเดิมกำลังถูกทดสอบอย่างเป็นระบบสิ่งที่เคยถูกมองว่าเป็นข้อยกเว้นเริ่มกลายเป็นรูปแบบและรูปแบบเหล่านี้บังคับให้ทั้งฝ่ายวางแผนและฝ่ายป้องกันต้องปรับสมมติฐานใหม่ ยูเครนไม่จำเป็นต้องสร้างความเสียหายสูงสุดในทุกครั้งสิ่งที่สำคัญกว่าคือการพิสูจน์ว่าการเข้าถึงยังคงเป็นไปได้และต้นทุนของการป้องกันจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนี่คือแรงกดดันเชิงสะสมที่ค่อยๆเปลี่ยนสมดุลของสงครามจากการปะทะในแนวหน้าไปสู่การสึกกร่อนของระบบสนับสนุนเบื้องหลังและเมื่อสมดุลนี้เริ่มเปลี่ยนคำถามก็เริ่มดังขึ้นว่าความได้เปรียบที่เคยถูกสมมติไว้ยังมั่นคงเพียงใดในระยะยาว ผลสะเทือนที่ลึกที่สุดของการโจมตีระยะลึกไม่ได้หยุดอยู่ที่โครงสร้างพื้นฐานที่เสียหายหากแต่ค่อยๆซึมเข้าไปสู่ระบบภายในของรัสเซียเองเมื่อพื้นที่ที่เคยถูกนำเสนอว่าอยู่ห่างไกลจากสนามรบถูกโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่าสงครามก็ไม่อาจถูกจำกัด ให้อยู่เพียงแนวหน้าอีกต่อไปมันเริ่มกลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้และหลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับผู้คนและสถาบันที่เคยเชื่อว่าตนเองปลอดภัย ภายในลำดับชั้นความมั่นคงคำถามเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงัน หากสถานที่ที่ถูกอธิบายว่ามีการป้องกันหลายชั้นยังถูกเข้าถึงได้ระบบเตือนภัยทำงานอย่างที่อ้างหรือไม่ใครเป็นผู้รับผิดชอบต่อช่องโหว่ที่ถูกเปิดเผย และการรับประกันความปลอดภัยที่เคยถูกสื่อสารออกไปยังมีน้ำหนักเพียงใดคำถามเหล่านี้ไม่ได้ถูกตั้งในที่สาธารณะแต่การมีอยู่ของมันเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอที่จะสร้างแรงกดดันภายในระบบที่พึ่งพาความเชื่อฟังและความแน่นอน สัญญาณของความตึงเครียดไม่ได้ปรากฏในรูปของการต่อต้านอย่างเปิดเผยแต่สะท้อนผ่านพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดขึ้นการเคลื่อนย้ายอย่างเงียบๆของบุคคลสำคัญการเพิ่มระดับการเฝ้าระวังในสถานที่ที่เคยถูกมองว่าปลอดภัยทั้งหมดนี้บ่งชี้ถึงความไม่สบายใจที่กำลังสะสมอยู่ใต้ผิวน้ำระบบอำนาจที่แข็งแรงสามารถรับแรงกดดันได้แต่แรงกดดันที่ต่อเนื่อง และอธิบายไม่ได้ย่อมทดสอบขีดจำกัดของมัน สำหรับเจ้าหน้าที่ระดับกลางและระดับปฏิบัติการช่องว่างระหว่างถ้อยคำอย่างเป็นทางการกับสิ่งที่เห็นด้วยตนเองยิ่งกว้างขึ้นคำประกาศถึงการควบคุมอย่างสมบูรณ์ขัดแย้งกับภาพของการโจมตีที่เกิดขึ้นลึกขึ้นเรื่อยๆเมื่อคำอธิบายไม่สอดคล้องกับประสบการณ์ตรงความเชื่อมั่นก็เริ่มสึกกร่อนแม้จะยังไม่ปรากฏเป็นการท้าทายแต่ก็เปลี่ยนวิธีที่คำสั่งและคำสัญญาถูกมองและตีความ จากมุมมองของผู้สื่อข่าวสนามสิ่งที่เห็นได้ชัดคือสถานะของความตึงเครียดที่ยังไม่แตกหักระบบยังไม่ล้มแต่กำลังแบกรับน้ำหนักมากขึ้นเรื่อยๆการโจมตีระยะลึกไม่ได้ทำให้เกิดการพังทลายในทันทีหากแต่บังคับให้โครงสร้างอำนาจต้องใช้พลังงานมากขึ้นเพื่อรักษาความรู้สึกของการควบคุมยิ่งต้องอธิบายยิ่งต้องปิดบังและยิ่งต้องแสดงออกถึงความแข็งแกร่งมากเท่าใดต้นทุนก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้น แรงกดดันลักษณะนี้มักไม่ระเบิดออกมาอย่างฉับพลัน แต่มันสะสมผ่านการตั้งคำถามที่ไม่ได้รับคำตอบผ่านการป้องกัน ที่ต้องเข้มข้นขึ้นและผ่านความไม่แน่ใจที่ค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในทุกระดับของระบบ และเมื่อแรงกดดันเหล่านี้มาบรรจบกับการโจมตีระยะลึกครั้งต่อไปคำถามที่สำคัญ จึงไม่ใช่ว่ารัสเซียจะล่มสลายหรือไม่แต่คือระบบจะต้องจ่ายต้นทุน สูงเพียงใดเพื่อรักษาภาพของความมั่นคงที่กำลังถูกท้าทายอย่างต่อเนื่อง เมื่อพิจารณาความเคลื่อนไหวทั้งหมด ในช่วงเวลานี้สิ่งที่อันตรายที่สุด อาจไม่ใช่การตัดสินใจยกระดับเพียงครั้งเดียวหากแต่เป็นกระบวนการที่ความเข้าใจของแต่ละฝ่ายค่อยๆเบี่ยงเบนออกจากกันอย่างเงียบงันยูเครนกำลังขยายขอบเขตของการปฏิบัติการอย่างมีแบบแผนและต่อเนื่อง รัสเซียขยายขอบเขตของวาทกรรมและคำกล่าวหาอย่างสม่ำเสมอขณะที่สหรัฐอเมริกาขยายบทบาทของความยับยั้งและความนิ่งสงบ ในฐานะเครื่องมือจัดการวิกฤต ปัญหาไม่ได้อยู่ที่การเคลื่อนไหวเหล่านี้ โดยลำพังแต่คือการที่มันไม่ได้เคลื่อนที่ด้วยจังหวะเดียวกันยูเครนอาจเริ่มเชื่อว่าการโจมตีระยะลึกสามารถถูกดูดซับได้ โดยไม่ก่อให้เกิดการตอบโต้ในระดับที่เปลี่ยนเกมรัสเซียอาจเริ่มเชื่อว่าวาทกรรมที่แข็งกร้าวสามารถทดแทนการกระทำจริงได้ โดยไม่สูญเสียความน่าเชื่อถือขณะที่วอชิงตันอาจเชื่อว่าความยับยั้งและความนิ่งจะถูกตีความอย่างมีเหตุผลจากทุกฝ่าย ความเสี่ยงจึงไม่ได้เกิดจากการโจมตีหนึ่งครั้งหรือคำกล่าวหาเพียงประโยคเดียว แต่เกิดจากสมมติฐานที่แต่ละฝ่ายสร้างขึ้นจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเมื่อการตอบโต้ที่คาดไว้ไม่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าขอบเขตของสิ่งที่คิดว่าทำได้ก็ขยายออกไปโดยอัตโนมัติระยะห่างระหว่างการกระทำกับผลลัพธ์จึงค่อยๆสั้นลงโดยที่ไม่มีใครตั้งใจให้เป็นเช่นนั้น จากมุมมองของนักข่าวสนามความเข้าใจผิด ในลักษณะนี้คือเชื้อเพลิงที่อันตรายที่สุดสิ่งที่ฝ่ายหนึ่งมองว่าเป็นการป้องกันตัวอาจถูกอีกฝ่ายมองว่าเป็นการเตรียมการเชิงรุกสิ่งที่ตั้งใจให้เป็นความนิ่งเพื่อชะลอวิกฤตอาจถูกตีความว่าเป็นสัญญาณของความลังเลหรือความอ่อนแอและเมื่อการตีความเหล่านี้ทับซ้อนกันความเสี่ยงของความผิดพลาดก็เพิ่มขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ประวัติศาสตร์ของความขัดแย้งระดับสูงชี้ให้เห็นว่าจุดแตกหักมักไม่ได้มาจากการตัดสินใจที่จงใจเลือกสงครามหากแต่มาจากความเชื่อร่วมกันว่ายังมีพื้นที่เหลือพื้นที่ที่แต่ละฝ่ายคิดว่ายังยืดหยุ่นได้อีกเล็กน้อยจนกระทั่งวันหนึ่งพื้นที่นั้นหายไปโดยไม่มีใครตั้งใจและเมื่อถึงจุดนั้นการแก้ไขความเข้าใจผิดก็อาจสายเกินไปแล้วในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ความเสี่ยงจึงไม่สะสมแบบเสียงดังแต่สะสมแบบเงียบงันทุกฝ่ายปรับพฤติกรรมเล็กน้อยจากบทเรียนที่ผ่านมาโดยเชื่อว่าขอบเขตเดิมยังคงใช้ได้แต่เมื่อการปรับเหล่านั้นทับซ้อนกัน ความผิดพลาดอาจเกิดขึ้นโดยไม่มีฝ่ายใดตั้งใจและนั่นคือช่วงเวลาที่การควบคุมเริ่มหลุดจากมืออย่างแท้จริง สิ่งที่ทำให้ระยะนี้ของสงครามน่ากังวลอย่างแท้จริงไม่ใช่การมีอยู่ของสัญญาณการยกระดับที่ชัดเจนหากแต่เป็นการขาดสัญญาณเหล่านั้นไม่มีคำประกาศใหญ่ไม่มีเส้นแบ่งที่ถูกข้ามอย่างเปิดเผยมีเพียงการสะสมของเหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะถูกดูดซับได้ครั้งแล้วครั้งเล่าและทุกครั้งที่ไม่มีการตอบโต้ในระดับที่หลายฝ่ายคาดการสมมติฐานใหม่ก็ถูกสร้างขึ้นอย่างเงียบงัน เมื่อคำขู่ไม่ได้นำไปสู่การกระทำอย่างที่ประกาศไว้ความระมัดระวังก็เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความเคยชินความกล้าค่อยๆกลายเป็นกิจวัตรและการคำนวณความเสี่ยงเริ่มอิงกับอดีตมากกว่าความเป็นไปได้ในอนาคตนี่คือจุดที่ประวัติศาสตร์เตือนซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าอันตรายที่สุดเพราะความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยในช่วงเวลานี้อาจก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ใหญ่เกินกว่าที่ใครจะควบคุมได้ สำหรับยูเครนการพิสูจน์ว่าสามารถโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของฝ่ายตรงข้ามได้ โดยไม่เผชิญกับการตอบโต้ฉับพลันเปลี่ยนสมดุลของสงครามในเชิงจิตวิทยาสำหรับรัสเซียการพึ่งพาวาทกรรมเพื่อรักษาภาพลักษณ์ของการควบคุมอาจช่วยประคองสถานการณ์ในระยะสั้นแต่ยิ่งใช้มากเท่าใดก็ยิ่งจำกัดพื้นที่ในการตัดสินใจในระยะยาวและสำหรับสหรัฐอเมริกาความนิ่งสงบอาจช่วยชะลอจังหวะของวิกฤตแต่ก็ต้องอาศัยการอ่านสัญญาณที่แม่นยำอย่างต่อเนื่องเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดที่อาจสะสม โดยไม่รู้ตัวในบริบทนี้สิ่งที่สำคัญไม่ใช่การทำนายว่าใครจะยอ กระดับก่อนแต่คือการตระหนักว่าความผิดพลาดมักเกิดขึ้นในช่วงที่ทุกฝ่ายเชื่อว่าตนเองเข้าใจสถานการณ์ดีพอ เมื่อความมั่นใจกลายเป็นความเคยชินการเตือนภัยก็ถูกมองข้าม และนั่นคือเหตุผลที่ช่วงเวลานี้ควรถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดที่สุด ก่อนจะจบตอนนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังมาจนถึงตรงนี้ ผมอยากชวนคุณร่วมแสดงความคิดเห็นว่าคุณมองสถานการณ์นี้อย่างไรคุณคิดว่านี่คือเสถียรภาพที่ถูกควบคุมด้วยเหตุผลหรือเป็นเพียงช่วงเงียบก่อนความผิดพลาดครั้งใหญ่ ฝ่ายใดกำลังประเมินความเสี่ยงต่ำเกินไปและฝ่ายใดกำลังแบกรับแรงกดดันมากที่สุด ในช่วงเวลานี้ ฝากมุมมองของคุณไว้ในคอมเมนต์เพราะความคิดเห็นของคุณคือส่วนหนึ่งของการถกเถียงที่สำคัญนี้ และหากคุณต้องการติดตามการวิเคราะห์เชิงลึกในลักษณะนี้ต่อไปอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า